กำลัง
สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องไปเถอะผมนะครับนะพามาเบิ่งนะฮะสุดยอดแม่พันธุ์นะฮะของพี่น้อยนะฮะ ใหญ่หนาตาช้างนะฮะ อันนี้เพิ่งออกลูกไปได้บ่โดนนะครับนะฮะเป็นงัวเฟรมใหญ่ครับนะเป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับเป็นลูกสาวของ แดงกาฬสินธุ์นะครับนะบวกกับคิงโพดำนะฮะแม่เป็นคิงโพดำบวกครอบบ้านะฮะ
แดงกระสิน
นะสุดยอดตัวนี้นะครับนะ ใหญ่หนาตาช้างนะครับนะเป็นแม่ของใบเตยนะครับนะฮะ
สองละ
นะครับนะใบเตยหูยาวกากสากนะครับนะฮะแล้วก็นะ ตัวนี้นะครับนะท้องเหรอครับนะท้องละนะครับนะ
ซุปเปอร์เฮง
ท้องซุปเปอร์เฮงนะครับนะท้องซุปเปอร์เฮงตัวนี้นะครับนะฮะถ้าเกิดคนที่ติดตามผมช่องต้องไบเทคนะครับสิเห็นตลอดเพราะว่าผมมักงัวแม่นี่เพราะว่าเป็นงัวที่เฟรมใหญ่นะครับนะโค้งสร้างดี นะครับนะโค้งสร้างดีหลังนี่เป็นกระดานเลยนะครับนะ ตะกี้สีควรครับ ชื่ออะไรนะตัวนั้นนะลูกขุนคลังเนาะ
คุณข้าง
นะชื่อคู่ควรนะขุนคลังนะเป็นควรเลยนะใหญ่ฮะตัวนี้เป็นเฟรมใหญ่
ไปดูนะ
นะใหญ่หนานะครับนะ ใหญ่หนานะครับนะใหญ่เรียพี่น้องครับนะตัวนี้นะครับแม่นี่นะครับนะ ตัวนี้ได้ทองนะซุปเปอร์เฮงนะครับนะทองซุปเปอร์เฮงนะครับนะ ทองซุปเปอร์เฮงนะครับโอ้นะ ใหญ่นะฮะ สำหรับผู้ใดแบบใหญ่มักแบบนะงัวเฟรมใหญ่ฮะอย่างหน้าตาช้างนะครับนะ แม่นี่ฮะ
คลอดลูกมาสี่ห้าวันก็เป็นสัตว์แล้ว
แนะนำแนะนำเลย เท่าไหร่พี่น้อย
คลอดลูกมาสี่สิบห้าวันก็เป็นสัตว์แล้ว
อ๋อสี่ห้าวันเป็นสัตว์เลยนะฮะ
เป็นสัตว์
พี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ ตัวนี้อยู่ในท้องเป็นท้องที่ไหนฮะสามเหรอ
ตอนที่สาม
ท้องที่สามนะครับนะ
คลอดมาสี่สิบห้าวันห้าสิบวันก็เป็นสัตว์แหละ
นะฮะ
เป็นสัตว์ก็ผสมกับติดเลย
ติดเลยนี่ท้องซุปเปอร์เฮง
ซุปเปอร์เฮง
โอ้พี่น้อยนะฮะ ถ้ามีใครสนใจอยากเยี่ยมชมตัวจริงมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
ห้าห้าห้าสี่สี่ห้าหก
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
ห้าห้าห้าสี่สี่ห้าหก
วัวที่ไหนนะฮะ
ซับน้อยเหนือ
ครับ
ลำพญากลาง
ครับ
มวกเหล็กสระบุรี
โอเคพี่น้องครับนะผู้ใดอยากชมตัวจริงนะครับนะฮะ
เขตติดต่อปากช่องสีคิ้ว
นะโทรหาพี่น้อยได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ